พาทุกคนมาใจกลางกรุงแต่ไม่ได้มาทำอะไรนะคะ มากินข้าวซอย แต่ท็อปปิ้งเขาคือไข่กุ้งทุกคน อันนี้เขาให้แบบตักให้พูนๆอะในราคาแค่หกสิบเก้าบาท ไส้อั่วเจ้า โอ้ ทุกคนดูไข่กุ้งทะลักทะลวงเวอร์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  มาหือมาอลังการ กินแบบกินไก่อย่างเดียวลองกินไก่อย่างเดียว
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้ทุกคนนุกพาทุกคนมาใจกลางกรุงแต่ไม่ได้มาทำอะไรนะคะ มากินข้าวซอย คือปกติข้าวซอยต้องไปกินที่เชียงใหม่ใช่ปะไม่จ้ะวันนี้เราหาที่พิกัดใกล้ๆแต่ว่ารสชาติต้องเลิศต้องปัง แต่ที่สำคัญเลยคือเขามีท็อปปิ้งบนข้าวซอยเนี่ยแหละที่เป็นทีเด็ด คือเขาบอกว่าข้าวซอยที่นี่นะคะ มีท็อปปิ้งที่สามารถเลือก top อยู่กับบนเมนูอะไรก็ได้อย่างเงี้ยแต่ท็อปปิ้งเขาคือไข่กุ้งทุกคนไข่กุ้งที่แบบปกติมันจะแบบว่าราคาค่อนข้างแบบไอ้นี่หน่อยแต่ว่าอันนี้เขาให้แบบตักให้พูนๆอะในราคาแค่หกสิบเก้าบาท เพราะฉะนั้นหิวแล้วตื่นเต้นแล้วก็แบบอยากรู้ว่ารสชาติจะอร่อยสมคำล่ำลือไหมมันคือร้านข้าวซอยโซอิอะทุกคนรู้สึกว่าไม่แน่ใจมีที่เชียงใหม่เปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่เดี๋ยวยังไงนะคะ ตามไปดูกันดีกว่าว่ารสชาติอาหารวันนี้จะเป็นไงแล้วเราจะหมดเท่าไหร่แล้วเราจะอิ่มพุงป่องไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ทุกคนที่บอก ไข่กุ้งพูนๆทะลักเลยแบบนี้เลย ในราคาหกสิบเก้าบาทจากปกติสองร้อยสามสิบ อันนี้เขาไม่ได้สปอนนะ แต่ว่าเราหิวจริงๆเราเห็นแล้วมันน่ากินมาก อันนี้คือมีเมนูด้วย ก็คือเมนูพวกนี้เราสามารถเลือกท็อปกับไข่กุ้งได้เลยเห็นไหม
Signature จะมีเป็นเต้าหู้กับเกี๊ยวนะคะคุณลูกค้ารองลงมาจะเป็นสันคอแล้วก็ไส้อั่วตัวไส้อั่วเราจะเสิร์ฟพร้อมน้ำพริกหนุ่มแล้วก็ผักเครื่องเคียงนิดนึง
อ่าเอาไส้อั่วไหม เหมือนไปอยู่เหนือไงตอนนี้คิดว่าอยู่เหนือดิ ไส้อั่วกินไปนี่เอาไส้อั่วก็ได้ค่ะ ตอนนี้เหมือนอยู่เหนือไงจินตนาการ นี่ทุกคนเราสั่งเป็นน้ำแดงโซดา น่ากินมากเลยอะขนาดน้ำแดงโซดาตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นโอ้ยทุกคนน่ากินมากอันนี้คือไส้อั่วนะคะอันนี้คือไส้อะไร ไส้อั่วเจ้า โอ้ น่ากินมาก ทุกคนดูน่ากินปะ นี่ท็อปไข่กุ้งทุกคน
สามสิบห้าองศาแบบเพิ่มความสดใหม่ มาสองอาหารรูปไข่
อ่าอันนี้ก่อนก็ได้พี่ โอเค
ที่สองครับ ที่สามครับ
โอเคค่ะ น่ากินมากทุกคนดู ทุกคนดูไข่กุ้งทะลักทะลวงเวอร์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 เนี่ยปัญหาต่อไปคืออะไรรู้ปะกินยังไงวะ เนี่ยแล้วก็ราดราดราดไปนึกออกปะ กินกินไปเถอะอร่อยเฮฮาปาร์ตี้กินไม่เป็นไปกินไส้อั่วก่อน อาหารกินเล่นของเขาที่เขาบอกว่าอร่อยนะคะ ไส้อั่วน้ำพริก เอาจริงเมื่อก่อนไม่เคยกินน้ำพริกเลยนะ แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ไปกินเพราะว่าไปเชียงใหม่ อืมไก่ฮะ มันไก่แบบว่า ทุกคนไส้อั่วเผ็ดกำลังดีแบบเผ็ดนิดนึงอะ แต่ว่าน้ำพริกเขาอะอร่อยอยู่นะ ทำไม ไม่ถูกกัน อืม อร่อยนะ นะคะ มาถึงมาอลังการ กินแบบกินไก่อย่างเดียวลองกินไก่อย่างเดียว อืม ไข่กุ้งแบบเต็มปากเต็มคำ เหมือนกินมาม่าผัดแห้งอะ โอ้ character ช่องกู งบโตะมัมมัม ทุกคนตอนนี้เรากินจนเละเป็นอะไรแล้ว ไก่อะไม่แห้งไม่แบบไม่อะไรเลยตอนแรกคิดว่าไก่จะแห้ง ส่วนหมูตุ๋นก็อร่อยตรงเนี้ยอันนี้คือหมูตุ๋น แล้วเขาก็จะมีเครื่องเคียงมาให้แบบ mix เอา นี่ก็เป็นข้าวซอยเหมือนกันแหละแต่ว่าเป็นแบบแห้งแบบกินเล่นมั้งอันเนี้ยไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอร่อยอร่อยมาก นี่ไส้อั่ว มันเผ็ดดีแต่ว่าน้ำพริกมันอร่อยมาก ทุกคน ไข่กุ้งเน้นๆหนึ่งช้อนแต่เนี่ยปากไม่มีละ ไข่กุ้งอร่อยมาก โอเคทุกคนเรากินอิ่มแล้ว คือนุกก็ไม่เคยกินข้าวซอยแบบว่าแห้งมาก่อนในชีวิตเลยนี่คือการกินครั้งแรก ซึ่งถามว่าอร่อยไหมคืออร่อยเลยนะทุกคนแต่ปริมาณเขาให้เยอะมากจริงๆคือนุกกินนะกินไม่ไหว กินไม่หมดด้วย แล้วก็ไส้อั่วที่เขาแนะนำก็คืออร่อยเหมือนกันเผ็ดเผ็ดน้ำพริกก็อร่อยไข่กุ้งที่เขาให้อ่ะทะลักมากทุกคนคือกินแล้วแบบกรุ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 บ เออนั่นแหละก็ประมาณนี้เลยใครมาก็สามารถสั่งเมนูตามนุกได้นะเป็น ข้าวซอยไก่กับหมูตุ๋นถ้าใครอยากมานะคะเดี๋ยวนุ๊กแปะพิกัดไว้ให้ที่ใต้คลิปใครชอบคลิปนี้นะคะนุ๊กฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กด Super Thanks ด้วยคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนรอติดตามเลยบ๊ายบาย